สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เบสเผยนิสัยแท้จริงของตงตง พูดเท่าไหร่ก็ไม่หมด ช่วงนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูเหมือนโลกจะกลายเป็นสีชมพูเลยล่ะค่ะสำหรับเบสท์รักวนีคำสิงห์ลูกสาวคนเก่งของสมรักคำสิงห์ที่ตอนนี้เธอกำลังปลูกต้นรักอยู่กับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋หล่อตงตง ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามดูคู่นี้อยู่ ก็จะเห็นว่ามักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดเบสได้ตอบคำถามของแฟนคลับรีวิวหนุ่มตงตงว่า เป็นคนที่เข้าใจคนรอบข้าง take care คนรอบข้าง ขี้เกรงใจ ใส่ใจคนรอบข้าง เป็นคนตั้งใจ จริงจัง เวลาทำอะไรจะตั้งใจมากๆ ทุ่มเท มีความเป็นผู้นำสูงมาก ใช้หัวใจมากกว่าอารมณ์ ไม่เคยว่าร้ายใคร เป็นคนตลกและโรแมนติกมาก พี่ตงจะชอบยิ้มและหัวเราะให้กับทุกคนที่เข้ามาทักทาย อยู่ง่าย กินง่าย เข้ากับคนง่าย ไม่เคยบ่น ไม่เคยรำคาญ ไม่เคยหงุดหงิด ไม่เคยโกรธ ไม่เคยงอน มีเหตุผลกับทุกเรื่อง เอาใจเก่ง ดูแลเก่ง ชอบสังเกตและเก็บรายละเอียดทุกอย่าง รู้ว่าเบสชอบหรือไม่ชอบอะไร มองคนออก รู้ว่าใครนิสัยเป็นยังไง ก็ยอมรับและเข้าใจในนิสัยของคนคนนั้น รีวิวยังไงก็ไม่หมด